อัปเดตราคาทองคำนะ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ทองคำโลกนะก็พุ่งต่อเนื่องนะทำ all time high นะทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศไทยสามารถที่จะบวกเพิ่มขึ้นมาได้อีกบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทำให้ตอนนี้นะราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย นะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับราคาทองคำตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้าวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไทยทองจะมาเล่าให้ฟังนะอันดับแรกนะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับที่ตลาดราคาทองคำที่นิวยอร์กนะช่วงต่ำสุดราคาทองคำอยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบหก นะส่วนช่วงสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ฮะก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวราคาทองคำเองเนี่ยแกว่งตัวค่อนค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่ว่าช่วงที่ตัวราคาทองต่ำสุดเนี่ยก็ไม่หลุดแนวรับฮะแต่ว่าช่วงที่ตัวราคาทองสูงสุดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านขึ้นไปได้นั่นเองนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองเช้าวันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้แล้วนะแม้ว่าจะขยับขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็ทำให้ตัวราคาทองเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวค่าเงินบาทเองที่ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยแข็งแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะโดยที่ค่าเงินบาทตอนนี้ถ้าหากว่าไปดูเรียลไทม์จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองแปด บาทต่อดอลลาร์ฮะส่วนตัวราคาทองคำเองนะครับถ้าหากว่ามาดูเรียลไทม์ที่เช้าวันนี้นะก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนนั่นเองนะถ้าหากว่าโอ้โหราคาทองเช้าวันนี้ที่เอเชียนะขึ้นไปเฉียดเฉียดที่เมื่อวานนี้ที่เมื่อคืนนี้ที่นิวยอร์กเนี่ยขึ้นไปชนแนวต้านเนี่ยโอ้โหก็คงจะทองขึ้นไปเยอะนะแต่ก็ต้องเป็นเรื่องปกตินะต้องบอกอย่างเงี้ยนะฮะว่าตอนนี้ราคาทองขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงมากๆนะโอกาสที่จะทะลุแนวต้านขึ้นมาทุกวันเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากฮะแต่เมื่อวานนี้ก็เป็นการทดสอบแล้วว่าขึ้นไปขึ้นไปถึงแนวต้านที่ประมาณ สามพันห้าร้อยแปดสิบ ได้เป็นครั้งแรกนะถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านแต่ว่าคนที่เชียร์ราคาทองคำก็อาจจะได้ลุ้นกันต่อไปว่าจะสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้ไหมนะเพราะฉะนั้นนะถ้าหากว่ามาดูตอนนี้นะครับตัวทองคำเองนะครับก็ต้องบอกว่าแนวต้านนะก็คงจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบ หรือว่า สามพันหกร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะก็เรียกว่าเป็นช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ทองแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะก็ต้องลุ้นกันว่าจะพุ่งทะลุไปได้ได้อีกไหมนะ สามพันห้าร้อยแปดสิบ สามพันหกร้อย นะส่วนแนวรับนะก็จะอยู่ที่ประมาณที่เมื่อคืนนี้ลงไปนั่นแหละนะก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาทองเนี่ย น่าลุ้นมากๆเลยนะฮะส่วนทองไทยเองเนี่ยก็น่าลุ้นไม่แพ้ทองต่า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 งชาตินะที่เป็นดอลลาร์นะถึงแม้ว่าตัวราคาทองไทยแม้ว่า เนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาทองที่เมืองนอกเนี่ยเขาพุ่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วแต่ว่าทองไทยยังไม่ใช่นะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปทุกคลิปนั่นแหละว่าทองขึ้นมารอบนี้เนี่ยปรากฏว่าทองอทองที่ขึ้นไปที่เมืองนอกเนี่ยแต่ค่าเงินบาทเนี่ยดันแข็งกว่าช่วงก่อนที่ตอนเดือนเมษายนนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองเมื่อแปลงเป็นเงินบาทในไทยแล้วเนี่ยจะมีราคาเขาเรียกว่าไม่ถึงกับที่พุ่งขึ้นไปคราวก่อนนั่นเองนะแต่อย่างไรก็ดีครับตอนนี้ต้องบอกว่าแนวต้านถัดไปของตัวราคาทองคำในประเทศก็จะอยู่ที่ ห้ หมื่นสี่พันห้าร้อย ฮะ ส่วนแนวรับก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย ฮะ ก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปว่าตัวราคาทองเนี่ยเออจะมีแนวโน้มเป็นยังไงฮะ แต่ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้ที่ทางอเมริกาเขามีประกาศพวกตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจมานะ ก็เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเป็นผลดีต่อราคาทองนะ เพราะว่า ไอ้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเป็นตัวเลขของการว่างงานอะไรทำนองเนี่ยนะ การว่างงานใหม่อะไรเงี้ยออกมาน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ก็เลยทำให้ตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าตัวของเฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยในเดือนนี้เนี่ยโดยมีการวิเคราะห์ว่าอาจจะลดถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดย โดยเขาเรียกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าหากว่าเวลาลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเป็นผลดีกับราคาทองคำนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวราคาทองคำเองต้องติดตามให้ได้ทุกวันเลยนะโหเพราะว่า มีโอกาสที่จะ พุ่งทะลุได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าข่าวอะไรจะเข้ามากระทบอ่ะใช่ไหมฮะตอนนี้อีกเรื่องนึงอ่ะที่มันเข้ามากระทบก็คือตอนนี้เขาเรียกเขาเขาเรียกว่ามีแรงขายนะพันธบัตรทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็น bond yield ของทางสหรัฐนะของอังกฤษแล้วของญี่ปุ่นเนี่ย bond yield สามสิบปีเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยก็เลยผันผวนมากเลยนะมีมีแรงขายไปที่พันธบัตรและเวลาแรงขายพันธบัตรเนี่ยแล้วพอเขาขายแล้วเขาได้เงินเนี่ยเงินไปอยู่ไหนก็ตอนนี้นี่แหละก็คือเงินมันมาไหลเข้าทองก็เลยทำให้ตัวราคาทองผลักดันขึ้นมาแบบเนี้ยหลายสาเหตุฮะตอนนี้ที่เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำก็ต้องมาลุ้นกันว่าราคาทองคำจะพุ่งขึ้นได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่าซึ่งแน่นอนเลยว่าถ้ามีข่าวสารอะไรที่กระทบกับราคาทองคำเบิร์ดไถ่ทองจะรีบเอามารายงานให้กับคนที่ติดตามช่องนี้ได้รับฟังก่อนใครแน่นอนเลยนะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะส่วนใครกดติดตามอยู่แล้วฝากคอมเมนต์กดไลค์กดกดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจใต้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เบิร์ดไถ่ทองว่าทำคลิปทุกวันนี้ยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างนะฮะส่วนเบิร์ดไถ่ทองนะครับทำอาชีพก็รับซื้อตั๋วจำนำทองด้วยนะเพราะฉะนั้นใครมีตั๋วจำนำทองอยากที่จะปลดล็อกเงินสดที่ที่ตั๋วจำนำคุณมีอยู่แล้วนะไหนๆก็จะไม่ได้ไถ่คืนอยู่แล้วต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเงินในตั๋วจำนำเนี่ยปลดล็อกเป็นเงินสดได้เลยนะเพราะว่าราคาทองขึ้นมาสูงเนี่ยเอาตั๋วจำนำมามาขายกับเบิร์ดไถ่ทองเนี่ยได้เงินกลับไปกันเยอะเลยนะเพียงส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะประเมินราคาฟรีแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่หน้าโรงรับจำนำรับรองว่ารับเงินสดไปใช้ได้เลยครับโอเคเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ